คลิปนี้ผมก็จะมาเปิดครับ เปิดกล่อง login box ครับ ซึ่งเดือนนี้ได้มาเจ็ดกล่องเลย เต็มที่เจ็ดกล่อง นะเจ็ดกล่องไม่รู้จะได้อะไรนะ ว่าผมขี้เกียจดูแล้ว ว่าดูดูทีไรไม่ของก็ไม่ค่อยจะตรงกับที่เขาบอกทุกทีนะ แล้วผมก็เปิดกล่องแล้วกล่องแรกอะเนี่ยได้บ้างนะกล่องแรก กล่องแรกนี่ โอ้โหยา ยาไปแล้วกล่องแรกยา fighter ด้วยที่ไม่ได้ใช้อีกเออ โอ้โห เอ็ม พี หนักก็ไปอีกโอ้โหไม่ค่อยเปลืองนะ แต่ก็มาอีก <laughs> มาได้จริงๆ โอ้โหชุบเออก็ได้ใช้อยู่นะ ถ้าแบบจวนตัว แบบว่าเออนั่นแหละ มันมีเกิดสามสิบวิอยู่แต่ว่า บางตี้นะถ้าเป็น ปาร์ตี้บางปาร์ตี้ที่เขา ไม่ชอบให้เรารอสามสิบวิ เราก็กดกดได้เลย แต่ว่าทำเวลาเร็วๆทำรอบเร็วๆนี่ ตายกลางทางนี้ไม่ต้องกด ไม่ต้องกดเออเกินสามสิบวิเลยกดชุบทีเดียวเกิดเลยถึงว่าได้วอลก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยววอลก็ได้ผลดี ของที่ใส่ โอ้ ยาคิผูกมัดด้วยใช่แล้วกล่องนี้ส่วนมากจะผูกมัดนะ กล่องที่ห้า โอ้โหยาคิไม่ละ <laughs> กล่องที่หก โอ้ยาคิมาเรื่อยๆเลยยาคินี่ กล่องที่เจ็ด เออชุบ ก็ได้มาเรื่อยๆนะชุบเนี่ย อืม ไฮเปอร์โอดเซอร์เคิล ซึ่งของก็ ส่วนมากได้ ได้แต่ยาครับกล่องนี้ ของที่ได้ใช้ประโยชน์จริงๆก็ เดี๋ยวได้สี่อัน ได้มาสี่อันครับ กล่องละสองอันเป็นสี่อันกล่องละอิน งั้นผมก็ขอตัว ขอตัวแต่เพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าครับจบคลิปในการเปิดกล่อง login box สามสิบวันในเดือนพฤศจิกายน ไปแต่เพียงเท่านี้ ไปแล้ว อือหือ